คนไข้ครับคนไข้ครับวันนี้ท่านคนไข้มีอาการปวดคอบ่าไหล่เรื้อรังครับแล้วรักษามาเยอะแต่ไม่หายลองแก้แบบนี้ครับสวัสดีครับไม่อยากพามาหาหมอซันวันนี้ถ้าคนไข้มีอาการปวดคอบ่าไหล่เรื้อรังครับคุณลองแก้แบบนี้ครับคุณไปกินยาไปนวดแล้วยังไม่ดีขึ้นลองแก้แบบนี้ครับนี่ครับคนไข้คนนี้ครับ
2 อาทิตย์งงมากเลยว่าทำไมอาการมันดีขึ้นแบบ
ดีใจด้วย อ่ะกินแล้วเป็นไงบ้างตอนนี้อ่ะ
กินแล้วแบบไม่น่าเชื่อ2 อาทิตย์อะ
เออ
เบาลงเยอะอาการปวด
อ่า
ก็ยังแบบไม่น่าเชื่อจะแค่
ที่ปวดคอตึงคอขึ้นหัวล้าวขึ้นหัวถูกไหมอ่า
ใช่แบบอาการขึ้นหัวก็น้อยลง
อ่า อ่า
ปวดก็น้อยลงใช่แบบดีขึ้นแบบไม่น่าเชื่อก็เลยงงมากเลยว่าจะเกี่ยวกับกินอันนี้มันจะใช่ไหม
อ่า ตอนนี้เชื่อยัง
เห็นไหมครับปวดคอเรื้อรังนะฮะประเด็นก็คือว่าอะไรครับท่านอาการปวดคอเรื้อรังแล้วอายุมากขึ้นนะครับจริงๆคนไข้คนนี้เกิดภาวะเรื่องของหมอนรองกระดูกคอเสื่อมโดยที่คนไข้ไม่รู้ตัวแล้วครับคิดว่าเป็นแค่ออฟฟิศซินโดรมครับดร.ซัน 4 in 1 เลยมาตอบโจทย์ครับช่วยอาการผ่อนคลายกล้ามเนื้อแล้วก็เติมน้ำในหมอนอาการเสียงก๊อบแก๊บที่คอมันเลยหายไปคนไข้